สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้วมื้อนี้มากินข้าวกันจ้ะ บ่กินข้าวดอกบ่หิวข้าวกินตำบักหุ่งเล่น อืม ตำบักหุ่ง ลวกมาม่าไปหาซื้อข้าวปุ้นบ่มีข้าวปุ้นแหมจ้ะ ก็เลยได้ลวกเส้นมาม่ากินเอา อืม ตำเองกินเอง แซ่บ ยั่วๆจ้ะสำหรับคนที่บ่ทันกินข้าว อืม แซ่บ เผ็ดวะ ลวกเส้นก็บ่ได้ตัด ยาวคักบ่บาดนี้ คักกว่ารางรถไฟพู้นน่ะ อืม แซ่บหลาย ผักก็บ่มี เอาบักหุ่งอีหลี มีแต่ตำบักหุ่งกับเส้นมาม่า แต่ก็แซ่บ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ลางานจ้ะ ลางานเพราะว่าไปหว่านข้าวช่วยพ่อกับแม่ เจ้าสองคนหว่านข้าว เลยบอกว่า เดี๋ยวละเดี๋ยวหล้าลางานไปหว่านข้าวช่วยดอกเด้อมื้ออื่นซั้นดอก ก็เลยลาเลย ก็ตั้งใจว่าสิบ่ขาดงาน จะเอาเงินพิเศษ ให้ก็บ่เป็นหยัง เงินพิเศษบ่เอาก็ได้ เดือนหน้าจั่งตั้งใจใหม่ เดือนนี้ช่วยแม่ก่อนเนาะ โอ้ ร้อนแท้วะ เปิดพัดลมแต่หันหนีไปทางอื่น ลืมข้าว แซ่บ แซ่บหลาย อืม โอเคมากับน้ำตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้อง ไผบ่มักตำบักหุ่งข้อยบ่รู้ดอก แต่ข้อยมัก กินบ่เบื่อ กินได้ทุกมื้อก็ได้ แซ่บแรง อืม ไม่เคยกินบ่เป็น เก็บออก ใส่ประดับซื่อๆ ไว้มีสีสัน เยี่ยมออกไป แต่ว่ากินมะเขือเทศกินแล้วผิวสวยผิวงามพะนะ พะนะ บ่ดอกข้อย ผิวสวยผิวงามข้อยก็กินบ่ได้ เลี่ยน กินบ่ได้นำเพิ่น ก็เลยผิวบ่งามดอก แลดำจั่งซี้ล่ะ <laughs> อืม แซ่บ ไผสิมักปานข้อย ตำบักหุ่ง ถาดหนึ่งกินผู้เดียวก็ได้ ฮะ เผ็ดอย่างเดียว ตำบ่เผ็ดว่ามื้อนี้ พริกบ่เผ็ด ใส่พริกประมาณสิบกว่าหน่วย เกือบยี่สิบอยู่ดอก หั้งบ่เผ็ด มันตำบ่แหลกบุ เว้าเรื่องหว่านข้าวมื้อนี้ แห้งแห้งดินทรายไงถ้วนถ้วนอยู่ สิเกิดบ่บุข้าว แม่ว่า เกิดอยู่ดอก เขาเจ้าก็เป็นคือเราล่ะ เขาเจ้ายังเกิดหั้นนะ บัดเบิ่งเพิ่น หว่านจนข้าวงามแล้ว ฝนตกใส่พร้อมมันก็เลยงาม มันของเจ้าของแหน่ ว่าแต่มาหว่านมื้อนี้ ฝนอยู่ไสล่ะบัดนี้มีแต่แดด <laughs> สิงามมาไส อืม ไปกินนำเพิ่นบ่บุข้าวปีนี้